เราคือคนสำคัญ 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 เราคือคนสำคัญ
เราคือคนสำคัญ เราคือคนสำคัญ
ค่ะ ชื่อเพ็ญยุพาชัยแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่ออ๋อย ความประทับใจที่ได้มาบวชโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วในครั้งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพิธีกร แล้วก็ทีมแม่ครัว
มองกล้อง
ความประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือสถานที่เย็นร่มรื่น แล้วก็น่าอยู่มากๆประทับใจมากๆค่ะ
ต่อ
ที่ได้มาในครั้งนี้ค่ะ
แล้วเวลาฟังธรรมะพระอาจารย์เป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้ปลื้มใจมากๆค่ะ หลวงพ่อได้ฟังเรื่องธรรมะของหลวงพ่อธัมมชโยค่ะ ก็มีความภูมิใจที่ได้เกิดมาทันได้มาเกิดในยุคนี้ แล้วก็ได้จะทำตามที่ท่านสั่งสอนมาค่ะ หลังจากอบรมเสร็จแล้วนะคะ ก็มีความตั้งใจว่าจะไปชวนคนบวชค่ะ แล้วก็จะนำสิ่งที่ได้รับจากที่มาอบรมในวันนี้ก็คือการสวดมนต์ทุกวันนั่งสมาธิ แล้วก็ฝึกตัวเองให้อยู่ในศีลห้าทุกวันค่ะ โครงการทอดกฐินที่ได้มาอบรมในวันนี้ค่ะ ก็มีความดีใจที่วัดของเราอยู่ในชนบทที่ไม่สามารถที่จะมีเงินก้อนเยอะๆที่จะมาสร้างบำรุงวัดทางพระพุทธศาสนาของเราได้ แล้วก็จะนำเงินกฐินที่หลวงพ่อท่านมอบมาให้เราได้มีโอกาสพัฒนาวัดในบ้านเราชุมชนเราให้ดีกว่าเดิมทางพระพุทธศาสนากราบขอบคุณหลวงพ่อธัมมชโยมากค่ะ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้สิ่งดีๆแก่ลูกๆ ไม่ว่าจะเป็นความคิดทั้งความรู้การปฏิบัติตนแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีๆ เราก็จะนึกถึงหลวงพ่อเสมอค่ะ
ของชาวศรีวิไล
สร้างโลกสวรรค์ของชาวศรีวิไล
ด้วยหัวใจยอดนักสร้างบารมี ต่อจากนี้เรื่อยไป